มาเฮ็ดน้ำโอ๊ยดูมือสิมือเปื้อนหมดแล้ว
จะช่วยยายมาเร็ว
ต้องมาซอยอ่ะ
วันดมมึงดอกไม้วันฮือด้วย
ๆดมชี้ดมดอกไม้หน่อย ดมดอกไม้หน่อยอื้อเหม็นไหม หอมไหม หอมไหม หอมไหมคะ อย่าดึง หอมไหมคะ หอมหรือเหม็น
มาเฮ็ดน้ำโอ๊ยดูมือสิมือเปื้อนหมดแล้ว
จะช่วยยายมาเร็ว
ต้องมาซอยอ่ะ
วันดมมึงดอกไม้วันฮือด้วย
ๆ ดมชี้ดมดอกไม้หน่อย ดมดอกไม้หน่อยอื้อเหม็นไหม หอมไหม หอมไหม หอมไหมคะ อย่าดึง หอมไหมคะ หอมหรือเหม็น
มาเฮ็ดน้ำโอ๊ยดูมือสิมือเปื้อนหมดแล้ว
จะช่วยยายมาเร็ว
ต้องมาซอยอ่ะ
วันดมมึงดอกไม้วันฮือด้วย
ๆ ดมชี้ดมดอกไม้หน่อย ดมดอกไม้หน่อยอื้อเหม็นไหม หอมไหม หอมไหม หอมไหมคะ อย่าดึง หอมไหมคะ หอมหรือเหม็น
มาเฮ็ดน้ำโอ๊ยดูมือสิมือเปื้อนหมดแล้ว
จะช่วยยายมาเร็ว
ต้องมาซอยอ่ะ
วันดมมึงดอกไม้วันฮือด้วย
ๆ ดมชี้ดมดอกไม้หน่อย ดมดอกไม้หน่อยอื้อเหม็นไหม หอมไหม หอมไหม หอมไหมคะ อย่าดึง หอมไหมคะ หอมหรือเหม็น
มาเฮ็ดน้ำโอ๊ยดูมือสิมือเปื้อนหมดแล้ว
จะช่วยยายมาเร็ว
ต้องมาซอยอ่ะ
วันดมมึงดอกไม้วันฮือด้วย
ๆ ดมชี้ดมดอกไม้หน่อย ดมดอกไม้หน่อยอื้อเหม็นไหม หอมไหม หอมไหม หอมไหมคะ อย่าดึง หอมไหมคะ หอมหรือเหม็น
มาวาง.